สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผารัตพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคย วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการทำนายฝัน ฝันเห็นไข่คำทำนายฝันและเลขเด่นนำโชค หญิงชายใดฝันเห็นไข่เป็ด หรือไข่ไก่นะครับผม ทำนาย ผมจะบอกเลยนะว่าถ้าฝันเห็นจำนวนน้อยจำนวนน้อยก่อน ฝันกองไข่เป็ดจำนวนน้อย หรือจำนวนกองไข่ ไก่จำนวนแบบกองน้อยๆนะ หรือเห็นเล็กๆน้อยๆอ่ะ ผมจะบอกว่าได้ลาภครับ ฝันเห็นไข่เป็ดไข่ไก่จะเป็นฝันที่เอาอย่างแรกก่อนนะ มันจะมีสองลักษณะ มันเป็นฝันที่ดี อย่างแรกเป็นฝันที่ดีคือเห็นกองเล็กๆ กองน้อยๆ น้อยๆ แบบน้อยๆ ก็คือจะได้รับเล็กๆน้อยๆ เพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าถ้าฝันเห็นกองไข่ไก่ ไข่เป็ดจำนวนมาก เช่นเป็นกองโตจำนวนมากหรือมีหลายหลุมหลายอะไรต่างๆอย่างนี้เลย ทายว่าจะเกิดความเดือดร้อนยุ่งยากในครอบครัว นี่เริ่มไม่ดีนะ นี่คือไม่ดีเลยนะ จะเกิดความเดือดร้อนในครอบครัว ก็คือจะเกิดปัญหาความยุ่งยากความแตกฉานความเล่าฉานในครอบครัว เป็นสิ่งที่ไม่ดี คนจะบอกว่าทำไมถึงไม่ดี บางคนอาจจะบอกเอาก็แค่เกิดความเดือดร้อนในครอบครัวเอง เดี๋ยวก็เคลียร์กันได้ สถาบันหลัก คือเขาเรียกว่าสถาบันอันนี้ไม่ สถาบันแรกๆเลยที่เป็นสถาบันขนาดเล็กที่สุด ในกลุ่มก้อนของสังคม คือสถาบันครอบครัวถ้ามันแตก ออกมาก็คือคุณจะอยู่ยากแล้ว เพราะฉะนั้นถามว่ามันไม่ใช่ว่าจะเกิดแล้วมันจะเกิดแบบ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นบางทีคุณสามารถควบคุมสถานการณ์ในครอบครัวได้ ถ้าเกิดมันเริ่มเกิดจากสิ่งเล็กๆน้อยๆ คุณสามารถรู้ตัวทัน ถ้าเกิดคุณฟังคลิปนี้ คุณก็รู้ตัวแล้วว่ามันจะต้องเกิดเรื่องยุ่งยากความเดือดร้อนในครอบครัว คุณรู้ตัว จะบอกว่าทำไมเราต้องฝึกสมาธิฝึกสติ ก็เพราะว่าเรารู้ตัวว่ามันจะเกิด นี่คือการรู้ตัวว่าเรารู้ตัวภายในว่า อ๋อ เรารู้แล้วว่าเรา ฝันแบบนี้ แล้วมันจะเกิดอะไรแบบนี้ หรือบางทีบางคนอาจจะไม่เชื่อผม แต่บางทีก็รู้ตัวก่อนว่า อ๋อ มันก็อาจจะฟังหูไว้หู ก็สามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ก่อน นี่คือเราก็ควบคุมเรื่องยุ่งยากในครอบครัวได้ อ่า ผมจะบอกว่า นี่คือการทำลา ไอ้การทำนายตำราในประเทศไทย จะเป็นแบบนี้ ส่วนต่อไปตำราต่างประเทศว่าไง ตำราต่างประเทศเขาว่า ให้ผลดีมาก ถ้าเกิดคุณเป็นอาจารย์ หรือเป็นนายแพทย์ เป็นผู้ทรงความรู้ ถ้าคุณฝันเห็นไข่เป็ดไข่ไก่ มันทำนายว่าไง ผมจะบอกว่าคุณจะได้รับเกียรติยศชื่อเสียง อำนาจวาสนาบารมี ประมาณนี้ ผมจะบอกว่าไม่ว่าคุณจะฝันเห็นอะไร ฝันดีฝันร้ายหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ผมจะบอกว่าคุณต้องหมั่นสร้างบุญกุศล เพิ่มพูนบารมีของคุณให้มากขึ้น เพิ่มพูนโชคลาภนั่นเอง ถามว่าบางคนอยากจะเสี่ยงดวง บางคนอยากจะมีฐานะที่เจริญก้าวหน้า บางคนอยากจะโชคดี บางคนอยากจะอะไรมันมีความหมายมากมาย หรือจะมีบางคนต้องการความรักที่ดี ผมจะบอกว่าปัจจัยเหล่านั้นไม่ว่าคุณต้องการอะไรก็ตาม เกิดขึ้นจากบุญบารมีของคุณ คุณจะต้องหมั่นสร้างบุญ บุญเกิดจากอะไร บางคนจูงคนแก่ข้ามถนน นี่ก็เป็นบุญแล้วนะ บางคนกตัญญูต่อพ่อแม่นี่ก็เป็นบุญแล้ว ไม่จำเป็นต้องไปทำบุญกับพระที่วัด แบบต้องเอาร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าต้องบุญคือการทำบุญกับพระที่วัด ใช่ มันคือการทำบุญกับพระที่วัด แต่มันไม่ใช่แบบนั้นทำเสมอ ไม่ต้องทำแบบนั้นเสมอ ทำอะไรก็ได้ที่เป็นกุศล เพื่อให้คนอื่นมีความสุข อย่าไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน นั่นก็เป็นบุญ รักษาศีลก็เป็นบุญนะครับผม เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะฝันดีหรือฝันร้าย หรือว่าคุณต้องการทำอะไรให้ประสบความสำเร็จก็แล้วแต่บุญสำคัญที่สุด แม้แต่การเสี่ยงโชคนี่ก็ต้องอาศัยบุญนะ ถ้าคุณไม่มีบุญ คุณฝันอะไรหรือว่าอะไรยังไงก็แล้วแต่ แต่มันจะแจ้งเตือนเป็นความฝันไงว่าคุณจะมีโชคแบบนี้ แต่ก็อยู่ที่บุญของคุณเหมือนกันแหละ เพราะฉะนั้นบุญจะเป็นตัวช่วยและหนุนนำให้เกิดสิ่งที่ดียิ่งยิ่งขึ้น นะครับผม เพราะคนเราอยู่ได้ด้วยบุญ อย่างหนึ่งคือเคล็ดลับหลักในการทำบุญคือทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้นและดีขึ้น คือการคิดดีทำดีและพูดดีครับผม อ่า เลขเด่นนำโชคนะครับผม สำหรับ อ่า การฝันเห็นไข่คืออะไร คือผมทวนซ้ำสองรอบนะ สองศูนย์ สองแปด แปดแปด สองแปดสอง และ สองแปดแปด นะครับผม สองศูนย์ สองแปด แปดแปด สองแปดสอง และ สองแปดแปด นะครับผม ก็ผมจะบอกว่าผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซี ใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมก็ติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีท้าสองเก้าหก ใต้ข้อความด้านล่างคลิปผมทิ้งรายละเอียดติดต่อหรือข้อความ เขาเรียกว่าไลน์ดีทาระสองหกเขาทักมาไลน์ดีทาระสองหก สองห้าหกนะครับผมใต้ข้อความได้มันมีเขียนไว้ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube แล้วก็อ่า Line oa Line oa เป็นช่องทางสำรองอ่าเผื่อในอนาคตหรือยังไงมันจะมีเยอะขึ้นหรือยังไงก็ตาม แล้วก็ไลน์ ช่องทางหลักไลน์ทาระสองหกหน้าตอนนี้ ผมจะบอกว่า อ่า เวลาดูผมรับแค่สามคนจำกัดต่อวันเท่านั้น ถ้าเกินกว่าสามคนจำกัดเพื่อความไม่เหนื่อยไม่อะไรต่างๆผมมีธุระอย่างอื่นที่ต้องไปทำเยอะแยะมีธุรกิจที่ต้องดูแลอย่างอื่นด้วยผมจะบอกว่าผมรับแค่สามคนจำกัดต่อวันถ้าเกินกว่าสามคนจำกัดขอปัดคิวเป็นวันอื่นเพื่อความสบายใจของผม แล้วก็ถ้าสามคนจำกัดสมมติว่าได้คิวเลยผมจะพยายามโทรไปหาคุณถ้าโทรไปหาคุณคนที่ผมไม่ได้โทรทุกคนนะถ้าผมคุณได้รับเป็นฝ่ายการโทรมาจากผมก็ถือเป็นคุณเป็นผู้โชคดี แต่สามคนที่ผมโทรไปไอ้เนี่ยคนที่ผมโทรไปเนี่ยก็ผมจะเลือกคนด้วยนะแต่ว่า สามคนจำกัดต่อวันเนี่ยคือก็ ถ้าเกิดเกินสามคนอ่ะผมจะ แต่ที่ง่ายๆนะผมจะ คัดเลือกเอ้ยผมจะพยายามดูให้กับทุกคนนะครับผมแต่ขอประมาณสามคนจำกัดถ้าเกินกว่าสามคนจำกัดก็ ปัดคิวเป็นวันอื่นแต่ว่าอาจจะได้พรุ่งนี้อีกสองวันหรือว่าอีกสามวันสี่วันจะจะพยายามตามคิวนะครับผม นะครับผมพยายามตามคิวส่วนยังไงแต่ไอ้ที่ว่าคัดเลือกคนมาอะไรแบบไม่ยุติธรรมเนี่ยยังไงไม่ใช่แบบนั้นหรอกแต่แต่ยังไงจะตามคิวนะครับผมก็ตามคิวเสมอนะครับผมว่าใครก่อนมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนอะไรยังไง แต่ว่าผมจะบอกว่าคนที่มาดูกับผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาคันตุกะจากต่างประเทศเป็น ซี อี โอ ชื่อดังของเมืองไทยเป็นผู้จัดการธนาคารชื่อดังเป็นเศรษฐีระดับประเทศนี่ขออนุญาตพูดว่ามีเศรษฐีระดับประเทศมาดูกับผมหรือแม้แต่คนต่างชาติที่เป็นคนมีอิทธิพลเป็นมหาเศรษฐีผู้ มั่งคั่งและร่ำรวยก็มีมาดูกับผม ถามว่าทำไมคนเหล่านั้นถึงเลือกมาดูกับผมตอนแรกผมก็ มี เขาเรียกว่าแต่ก่อนผมก็ เริ่มดูใหม่ๆเนี่ยผมก็ได้รับการสนับสนุนจากกุ้ยนังหรือคนที่มี power เหมือนกันเพราะฉะนั้นผมก็เลยเริ่มไต่เต้ามาจนถึงณบัดนี้ก็ได้รับ commitment หรือว่าเขาเรียกว่าแรงสนับสนุนหลายคนนะครับผมก็มาถึงจุดนี้ได้เพราะฉะนั้นถึงยังไงเนี่ยคนที่มาดูกับผมเนี่ย เขาถามว่าเขามีจุดไหนเขาผมถึงสามารถพัฒนาชีวิตให้เขาร่ำรวยได้มีชีวิตที่ดีขึ้นมาดูกับผมชีวิตต้องพัฒนาไปทางที่ดีขึ้นไม่มากก็น้อยแต่ยังไงชีวิตต้องพัฒนาไปทางที่ดีขึ้นบางคนพัฒนาดีขึ้นหลายเท่านะครับผมคนที่มีปัญหาการเงินหนักๆจริงๆผมก็เทรนให้เขาพัฒนาดีขึ้น คุณเตรียมปัญหามาได้เลยที่อยากจะปรึกษาผมผมยินดีปรึกษาไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานโชคลาภความมั่งคั่งร่ำรวยหรือความรักนะครับผมยินดี แก้ปัญหาให้นะครับผม ส่วนมีวิธีหนึ่งในการดูคือดูที่สำนักงานเมื่อกี้พูดไปออนไลน์สำนักงานมีการดูแบบ ลายมือพี่ซีโงเ่เฮงตัวเลขแบบ วี ไอ พี ที่สำนักงานส่วนใหญ่คนที่มีฐานะจริงๆคนที่ต้องการแก้ไขปัญหาแบบว่าฉันไม่เอาชีวิตแบบนี้ต่อไปแล้วต้องการแก้ไขปัญหาแบบว่าต้องพัฒนาเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมาที่สำนักงาน นะผมและชีวิตส่วนใหญ่ก็พัฒนาไปทางที่ดีบางคนก็มีชีวิตที่ พัฒนาขึ้นหลายเท่านะครับผมบางคนที่พัฒนาอยู่แล้วถ้าเขามี trust ในตัวผม ก็ยิ่งพัฒนานะครับผม ก็ที่สำนักงานแบบ วี ไอ พี กับแบบธรรมดาธรรมดาเป็นแบบลายมือพี่ซีจำกัดเรียนที่หนึ่งชั่วโมงครึ่งกับแบบ วี ไอ พี แบบเต็มที่ไปเลยไปที่ลายมือพี่ซีของตัวเลขนะครับผมก็เต็มที่ให้คุณแบบโค้ชกันตัวตัว ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่กดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ